เหตุการณ์อันสุดระทึก และแสนประทับใจ ผู้ชายตัวเล็กกับช้างตัวใหญ่นะครับ นี่คือพลายงวงทองล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับ วันที่หนึ่งพฤษภา มาในวันแรงงานนะครับ ช่างภาพของเราส่งภาพตัวอย่างมาให้ดู เพื่อจะได้รู้ว่าช้างตัวนี้ขึ้นมานะครับ สร้างความตื่นเต้นฮือฮา ก็ถือว่าไม่น้อยหน้าในปีก่อนๆนะครับ แต่ตอนนี้เราจะย้อนกลับเข้าไป ถ้าจำไม่ผิดในเดือนเมษา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันที่ สิบเก้า มีสื่อมวลชนมาทำข่าว พี่พายสู่ข้องภัยของเรานะครับ ฉากที่มีการถ่ายภาพลักษณะการถือกล้องนะครับ เมื่อสักครู่มาอยู่ด้านหน้า ภาพออกมาสวยทีเดียวนะครับ แต่เนื่องจากเห็นใบหน้าช่างภาพ เราไม่ได้รับอนุญาตนะครับ เราจึงต้องตัดภาพนั้นไป ก็มาให้ดูช้างต่อแล้วกันนะครับ นี่พลายงวงทอง ที่มาในวันนั้นนะครับ ส่วนที่มาเมื่อวาน เรายังไม่ได้นำให้ดูนะครับ รู้แต่ว่ามากินขนมต้นแถวนี้ ภาพวิดีโอเรายังไม่มีนะครับ เข้าใจว่าช่างภาพที่อยู่บนเขา น่าจะมีปัญหาการสื่อสาร ไม่สามารถส่งผ่านอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ได้มาแค่ภาพตัวอย่างสั้นๆ เราก็ให้ดูกันในภาพเก่าๆไปก่อนนะครับ ก็ถือว่าย้อนกลับไปดู การทำงานของกรูลู ช้างป่าแห่งเขาใหญ่นะครับ คือพี่พายสุล่องไพรของเรา ตอนนี้บนเขาเราก็ค่อนข้างจะเหงาๆนะครับ เมื่อก่อนเราก็มีสตอรี่ มีภาพเจ้าหน้าที่ เคียงข้างช้างป่า
ครับทุกคนตอนนี้อยู่ผมกระตังกันผักกระต่อตอนนี้เรามาดูพาย
งวงทอง
งวงทองนะครับนู่นนะครับตรงนู้นนะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูกันเลยครับ
ปีที่แล้ว เราก็มีช่างภาพฝึกหัด ขึ้นมาหัดถ่ายภาพช้างด้วยนะครับ พาไปถ่ายนกถ่ายหนูถ่ายตัวเล็กๆ เด็กๆก็ยังถือว่ายังไม่มีสมาธิที่ดีพอนะครับ
คันนี้ใช่ไหม
คงต้องรอให้โตกว่านี้ก่อนนะครับ
มานี่ลูกหันหน้ามา
ปกติการถ่ายภาพสัตว์ป่า
ดูดูงวงเขาเป็นแผลนะ เห็นงวงเป็นแผลไหม
ไม่ว่าใครทั้งนั้นนะครับ ถ้าเจอสัตว์ใหญ่ๆ ก็จะตื่นตาตื่นใจมากกว่านะครับ
ระวังลูกระวัง
แต่ก็อย่างว่า ความรักความชอบของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ บางคนเป็นวันๆ ถ่ายนกเพียงตัวเดียวนะครับ ช่างภาพหลักของเรา ก็เข้าป่ามาถ่ายนกนะครับ แต่เมื่อเจอช้างป่าเขาใหญ่ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นนะครับ ท่านผู้ชมท่านไหนที่มีบุตรหลาน
หนูตรงนี้เราอย่าไปใกล้มาก
วัยประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่มีที่เที่ยว มาเที่ยวถ่ายภาพช้างป่าเขาใหญ่ ท่องไพรกับสตางค์จอมโหดได้นะครับ เราย้อนกลับมา ฉากของพี่เจ้าหน้าที่ต่อนะครับ ช่วงนั้นก็ถือว่าเป็นช่วงท้ายๆ ของการปฏิบัติหน้าที่นะครับ มีสื่อมาทำข่าวมาทำสกู๊ป ก็ถือว่ามาหลายสำนักนะครับ รวมทั้งสำนัก DxShutter ของเราด้วยนะครับ เก็บภาพบรรยากาศยาวๆ เพราะบรรณาธิการเราเชื่อว่า จะเป็นเรื่องราวที่เป็นตำนานนะครับ ดูจังหวะนี้นะครับ ก็ถือว่าพี่เจ้าหน้าที่ของเรา นิ่งมากๆนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นต่อหน้าสื่อนะครับ รวมทั้งนักท่องเที่ยว บางทีเราดูภาพผ่านสื่อ เพียงแค่ช็อตบางช็อต อาจจะตีความหมาย ไปได้ต่างๆนานานะครับ แต่เรายืนยันได้ว่า การสัมผัสช้างป่าในลักษณะแบบนี้ ไม่ได้มีการกดดัน ไม่ได้มีการบังคับใดๆนะครับ เพียงแต่ว่าในหลายๆกรณี ก็ต้องปฏิบัติตามยุทธวิธีนะครับ เพื่อให้ช้างอยู่ได้คนอยู่ได้ รวมทั้งช่างภาพที่ถ่ายภาพ ก็อยู่หลังแนวเพื่อความปลอดภัยนะครับ สำหรับพลายงวงทอง รอบการตกมันแต่ละปี ก็ถือว่ามีค่อนข้างจะบ่อยนะครับ อย่างปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบเห็นการตกมัน อย่างน้อยก็สามครั้งนะครับ ครั้งที่เราเห็นอยู่นี้ ในหลังสงกรานต์นะครับ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็โชคดีที่สื่อมวลชนมาทำสกู๊ป ก็ได้เจอช้างพอดีนะครับ
Bah non, pas du tout.
ส่วนปีนี้ ต้นบักมี่ต้นนี้
Photo avec un singe
ก็ได้ต้อนรับทั้ง
et vous savez pourquoi?
พลายงวงทองและพลายตัวอื่นๆนะครับ
Bah oui, mais comment il a trouvé avec sa
Maman.
Non, parce que ou pas.
Salut. Bye.
Sauf qu'aussi parfois, on fait ça avec les éléphants ou les coucou, et parfois vu qu'ils n'ont pas la mer pour les nourrir, ils meurent. Ils meurent tout jeunes.
Ils ont de la chance, ceux de là-bas.
Ouais.
อ่าอันเนี้ยเหลือแต่เหลือเด็กสิบสิบต้นต้นอะฝั่งละ
กวางกวาง กวางมายืนมุมด้วย
อันนี้ก็อันนี้ก็ไป